ร้านของพี่นวลปรางนะคะ หรือว่า
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อน
ร้าน
รอท่านผู้ชมเข้าดูก่อน
อ๋อ ยัง ยัง นี่เราจะมาแกะกล่อง ดูพิมพ์ใหม่ของเรากันนะคะวันนี้ หลังจากที่เราไม่ได้ไลฟ์มานานมากเลยนะคะ วันนี้เราจะลองไลฟ์ครั้งแรกเนาะหลังจากที่ห่างหายไปนาน คือเราจะ มาแกะให้ดูว่า พิมพ์ใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วทีเนี้ย เดี๋ยวน้ำอ้อยจะทำแล้วมาแกะให้ดูนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ จะ เอฟ เลยก็เดี๋ยวจะ ทำรหัสให้ เอฟ เนาะในไลฟ์สดจะไลฟ์อีกทีเนาะแต่ตอนนี้เราจะมาไลฟ์ให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในกล่องนี้เนาะ นี่ให้เพื่อนๆติดตามดูนะคะ โอ้ นี่ค่ะ ในกล่องนี้จะมีพิมพ์เยอะมากนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กขนาดครึ่งปอนด์เนาะ ครึ่งปอนด์หัวใจนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเค้กเหมือนกันค่ะ เป็นเค้กแบบสวยมากอะ่ะ เหมือนเหมือนเค้กที่แบบมีเป็นปอนริ้วนะคะ เขาเรียกปอนริ้วนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่ปอนริ้ว เดี๋ยวนะคะ เราก็จะดูไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ อันนี้เป็นตะกร้าค่ะ เป็นพิมพ์ตะกร้านะคะ สวยงามมากๆเนาะ พิมพ์ตะกร้านี้เราใส่อะไรได้บ้างนะคะ ก็จะมีพวกดอกกุหลาบนะคะนี่ หรือว่าจะเป็นน้องการ์ตูนสัตว์ตัวเล็กๆได้หมดเลยนะคะ เอ่อ ตัวนี้จะเป็นเข่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นเข่งเนาะ นี่ ก็จะเอาใส่ดอกไม้หรือว่าปลาทู พวกน้ำพริกอะไรที่เป็นชิ้นเล็กๆได้นะคะ แล้วแต่ไอเดียเรา อันนี้จะเป็นปอนดอกเดซี่นะคะ จะเป็นสามารถทำเค้กขนาดครึ่งปอนด์ได้นะคะ แบบนี้ อันนี้จะเป็นปอนทานตะวันนะคะ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่ให้เพื่อนๆติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะไปทำให้ออกมาดูรูปร่างให้ชัดเจนเนาะ แล้วทีนี้เราจะทำรหัสให้ F ในไลฟ์หน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นปอนลีลาวดีค่ะเพื่อนๆ นี่ วันนี้เราจะโชว์พิมพ์ก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นพิมพ์ พิมพ์ดอกอะไรอะ <laughs> ดอกไม้หมุดค่ะ นี่จะเป็นดอกไม้แล้วก็แต่งหมุดเนาะ เป็นเค้กครึ่งปอนด์สวยๆนะคะ ตัวพิมพ์เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใบไม้นะคะ รุ่นใหม่มาใหม่นะคะ จากร้านมาดามโมเนาะ เพเอ่อพิมพ์นะคะ บางตัวทางเพจยังไม่ได้ลงก็มีนะคะ เป็นพิมพ์ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปอนกุหลาบค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ทางร้านยังไม่ได้ลงเลยนี่ เดี๋ยวจะทำรหัสให้ เอฟ นะ ใครอยากได้ติดตามไว้นะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกมอสค่ะ นี่ เราจะเอาจัดบนหน้าเค้กเนาะสวยๆค่ะ อันนี้จะเป็นดอกตกแต่งเนาะ เป็นดอกไม้เล็กค่ะ สำหรับตกแต่ง อ๋อ อันนี้จะเป็นตัวนกนะคะ เป็นนกน้อยนะคะ เป็นนกบวกไผ่เนาะ อันนี้อะไรเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวแกะดูก่อน
ไข่
ไข่ค่ะ ไม่ใช่ไผ่ <laughs> นี่จะเป็นไข่นกอยู่สามฟองเนาะ กับตัวนกนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะเอาไปทำใส่วุ้นมาให้เรียบร้อย ดูการตกแต่งเนาะว่าเราจะตกแต่งยังไงให้ดูน่ารักได้ด้วย อันนี้จะเป็นดอกพิกุลจิ๋วนะคะ น่ารักมาก เอาไว้สำหรับตกแต่งเค้กเนาะ แล้วก็ ตกแต่งต่างๆตามชอบนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกล่องแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวจะทำรหัสให้ เอฟ กันนะคะ เรามาดูกันเลยว่ากล่องเนี่ยเป็นยังไง นี่ค่ะ จะเป็นกล่องนะคะ พร้อมช้อนส้อม นี่กล่องทรงสูงแบบนี้ ตัวนี้นะคะจะ จะใส่อะไรนะ เอ่อ ตัวเข่งนะคะ ได้พอดีเนาะ ตัวนี้นะ นี่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราหาเข่งก่อนที่ไหนนะ เมื่อกี้เข่งอยู่ไหนเนี่ย เพราะว่าตัวเข่งเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะคะ นี่ ตัวเข่งจะเป็นประมาณนี้เนาะ ขนาดอาจจะแปดคูณสองนะคะ ก็คือกว้างแปดเซน สูงสองเซนนะคะ ตัวเข่งเนี่ยจะใส่พอดีกับตัวนี้เลย กล่องนะคะ ซึ่งกล่องตัวนี้ทั้งเซตนะคะ จะมีช้อนส้อมแบบนี้ จะมีช้อนส้อมให้ เอ้ยไม่ใช่ มาทางนี้ จะมีช้อนส้อมให้นะคะ อ้าว วางไม่ได้ อ่ะ โอเค มัน มันวางไม่ได้เนาะ มันจะใส่อย่างนี้ อ่า แล้วก็จะมีฝาปิดให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเซตเนาะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะทำรหัสให้ เอฟ นะคะ ติดตามไว้ อันนี้จะเป็นกล่องนะคะ จะเอาไว้ใส่สำหรับ เค้กครึ่งปอนด์ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะพอดีเลย พร้อมช้อนส้อมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่เราจะทำขายนะคะ พอดีเป็นตัวอย่างเนาะ นี่ ตัวนี้จะใส่เค้กครึ่งปอนด์นะคะ ได้พอดีเลย เป๊ะๆเลย เดี๋ยวน้ำอ้อยจะไปทำตัวอย่างเค้กสวยๆมาให้ดูเนาะ แล้วก็ เอามาคว่ำให้ดูว่าเวลาเราใส่กับกล่องแบบนี้แล้วมันจะสวยมากนะคะ มีช้อนอะไรให้หมดเลยเนาะ ตกแต่งเป็นเค้กของขวัญวันเกิดอะไรง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะปิดฝาแบบนี้พอดีเป๊ะเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะขอจบไลฟ์นี้ก่อนนะคะ แล้วก็
ขอบคุณ
ให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะทำรหัสเนาะ และให้เพื่อนๆได้ เอฟ พิมพ์ต่างๆกันนะคะ เป็นพิมพ์ใหม่ๆทั้งหมดเลยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวกดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วยังไงวะ เออปิดเลยปิดมันเลยปิดเลย อืมตกลง โอเค